ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ วันนี้ผมอยู่แหล่งท่องเที่ยวของตัวจังหวัดอุทัยอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเลยนะครับผมนั่นก็คืออ่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยและหุบป่าตาดนี่เองนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็มีที่ดินแปลงเล็กนำเสนอท่านผู้ชมนะครับเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นที่ดินนิคมสหกรณ์ทับเสลานะครับผม อ่าลักษณะของที่ดินอย่างนี้นะครับก็คือเปลี่ยนสิทธิ์กันที่อ่ามันเป็นสำนักงานของอ่าสหกรณ์นะครับผมของที่นิคมนะครับสสามารถไปแจ้งเปลี่ยนชื่อกันที่อ่าสหกรณ์นิคมนะครับผม การซื้อขายนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เคยมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือหุบป่าตาดอ่าทุกคนย่อมรู้ดีว่าที่ดินโซนนี้นะครับจะเป็นใบของอ่านิคมสหกรณ์แบบนี้ทั้งนั้นนะครับผม อ่า โซนนี้จะไม่มีโฉนดนะครับผม แปลงที่ดินของเราที่จะขายนี้นะครับมีจำนวนเนื้อที่อยู่ที่สองไร่สองงานนะครับผมแปลงที่ดินของเราถมไว้แล้วนะครับ อ่าพร้อมปลูกบ้าน อ่า พร้อมปลูกบ้านทำสวนนะครับที่ดินโซนนี้นะครับจะเป็นที่ดินที่อ่าปลูกบ้านทำสวนปลูกทุเรียนนะครับผม จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าใครเคยมาเที่ยวก็จะเห็นนะครับแปลงที่ดินของเราตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาถมลูกรังไว้ให้ปลูกบ้านนะครับผมส่วนด้านหลังก็เป็นสวนมะม่วงซึ่งเขา อ่าจะ ล้างแล้วนะครับผมเขาเขาก็จะโละของต้นมะม่วงออก แล้วเขาจะอ่าทำสวนใหม่ หลักเขตของเรามีชัดเจนหมดนะครับสี่หลักผมเดินไปดูฝั่งทางด้านท้ายหมดเลย แล้วฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้นี่อ่าจะติด อ่าที่พักระเบียงดาวนะครับผมซึ่งมีแนวรั้วตลอดนะครับผมตรงนี้ แล้วสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแล้วก็หุบป่าตาดจะอยู่ตรงด้านหน้าของเราเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลนะครับผมก็จะถึงสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย แล้วก็หุบป่าตาดนะครับ ตรงนี้นะครับ สถานที่ตั้งแปลงที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ที่ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แปลงที่ดินของเราแปลงนี้จะห่างจากถนนเส้นสามสี่สามแปดอำเภอลานสักไปหนองฉางอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยสามกิโลนะครับผม ถือว่าไม่ไกล แปลงที่ดินของเราก็จะห่างจากอำเภอลานสักเก้ากิโลนะครับ แล้วจะห่างจากจังหวัดอุทัยธานีห้าสิบกิโลห่างจากกรุงเทพมหานครสองร้อยยี่สิบกิโลนะครับผม เนี่ยครับแปลงที่ดินของเราด้านหน้าเนี่ยคือเจ้าของเขาได้ถมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมตั้งบ้านอ่าจะถมกว่าสูงกว่าถนนประมาณ ห้าสิบเซนนะครับผมประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นวิวเขาของ อ่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับเนี่ย เป็นวิวเขาดังนั้นเลยครับตรงนี้คือเป็นวิวเขาของสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยของเรา ตลอดตามแนวยาวเลยนะครับตรงนี้ ที่โซนนี้นะครับอ่าก็แนะนำเป็น ตั้งบ้านพักอาศัยอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าอ่า มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญเลยมันเป็นแหล่งของอ่าวิวภูเขาสวยส่วนมากมากก็จะมาตั้งบ้านพักตากอากาศกันนะครับผมในพื้นที่ลักษณะเล็กๆแบบนี้นะครับ และที่ตรงนี้นะครับก็ บอกได้เลยว่ามันมันมันครบหมดแล้วนะครับ สาธารณูปโภคอยู่ด้านหน้าก็คือสามารถเอานกลงนกดาวมาตั้งได้เลยนะครับผม ก็บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าที่ดินในโซนนี้ใครเคยมาเที่ยวก็บอกได้เลยว่ามันสวยอยู่แล้ว เรื่องความสวยสวยอยู่แล้วนะครับสำหรับที่ดินโซนนี้อ่าราคาก็จะแพงๆหน่อยนะครับที่ดินโซนนี้ ตรงนี้นะครับทางเจ้าของนะครับอ่าขายในราคาไร่ละห้าแสนบาทนะครับผม สองไร่ครึ่งนะครับผมสองไร่สองงานนะครับ หรือท่านผู้ชมอยากต่อรองกับเจ้าของก็ยินดีนะครับมาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะครับ เรื่องแนวขอบเขตท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับก็คืออ่าในฝั่งนี้ เขาล้อมเป็นลวดหนามตลอดแนวยาวหมดเลยนะครับผมอ่าตลอดแนวยาวจนสุดแปลงเลย เขาจะล้อมลวดหนามไปหมดเลยนะครับ ชัดเจนครับ ในส่วนทางด้านท้ายนี่นะครับก็คือมันเป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้นะแต่ว่าเจ้าของเขาคิดจะโละใหม่ก็ อ่าจะเอาออกบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ยแต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่หลายสิบต้นนะครับเป็นน้ำดอกไม้สีทอง อ่าซึ่งทางเจ้าของเขาก็อยากจะปลูกอ่าเปลี่ยนแปลงการปลูก อ่าผลไม้ เพราะโซนนี้เขานิยมปลูกเป็นทุเรียนกันละ และนี่ก็คืออ่าที่ดินแปลงเล็กอีกแปลงหนึ่งนะครับ ในตัวตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักเนี่ย แนะนำท่านผู้ชมนะครับ เป็นที่ดินตั้งบ้านพักอาศัยนะครับผม สวยงามมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้สองไร่สองงานขายในราคาไร่ละ ห้าแสนบาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมแหล่งท่องเที่ยวก็อ่านี่นะครับหนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักถามรายละเอียดตามเบอร์โทรด้านบนได้นะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีนะครับ